การเบิกค่าเช่าบ้านของข้าราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น อบต.เพื่อให้การเบิกจ่ายเป็นไปอย่างถูกต้องและโปร่งใส ข้อกำหนดและหลักเกณฑ์เบื้องต้น ระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยค่าเช่าบ้านของข้าราชการส่วนท้องถิ่น พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด และที่แก้ไขเพิ่มเติม เป็นกฎหมายหลักที่ใช้ในการกำหนดสิทธิและเงื่อนไขในการเบิกค่าเช่าบ้านของข้าราชการส่วนท้องถิ่น ต้องเป็นข้าราชการส่วนท้องถิ่น มีสถานะเป็นข้าราชการประจำในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไม่ได้จัดหาที่พักอาศัยให้ องค์กรต้องไม่มีการจัดหาที่พักอาศัยให้ข้าราชการตามหลักเกณฑ์ที่กำหนด ต้องเช่าบ้านเพื่ออยู่อาศัยจริง การเช่าบ้านต้องมีวัตถุประสงค์เพื่อใช้เป็นที่อยู่อาศัยส่วนตัว ไม่ใช่เพื่อการอื่น ต้องมีหลักฐานการเช่าบ้าน เช่นสัญญาเช่าบ้านใบเสร็จรับเงินค่าเช่าเป็นต้น อัตราค่าเช่าบ้าน จะมีการกำหนดอัตราค่าเช่าสูงสุดตามระดับเงินเดือนและตำแหน่งของข้าราชการ ขั้นตอนการเบิกค่าเช่าบ้านโดยทั่วไป หนึ่ง เตรียมเอกสาร แบบคำขอเบิกค่าเช่าบ้าน มักจะเป็นแบบ หกพันห้าร้อย สัญญาเช่าบ้านใบเสร็จรับเงินค่าเช่าหลักฐานอื่นๆที่เกี่ยวข้องเช่นสำเนาทะเบียนบ้าน สอง ยื่นเอกสาร ยื่นเอกสารที่เตรียมไว้ให้กับหน่วยงานที่รับผิดชอบการเบิกจ่ายค่าเช่าบ้านขององค์กร สาม ตรวจสอบและอนุมัติ หน่วยงานจะทำการตรวจสอบเอกสารและข้อมูลต่างๆก่อนที่จะทำการอนุมัติการเบิกจ่าย สี่ เบิกจ่ายเงิน หากได้รับอนุมัติเงินค่าเช่าบ้านจะถูกโอนเข้าบัญชีของข้าราชการตามระยะเวลาที่กำหนด การเช่าบ้านของบิดามารดาและสิทธิในการเบิกค่าเช่าบ้านสำหรับข้าราชการส่วนท้องถิ่น คำตอบคือสามารถเช่าบ้านของบิดามารดาได้ แต่ต้องมีหลักฐานและเงื่อนไขที่ชัดเจน ตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยค่าเช่าบ้านของข้าราชการส่วนท้องถิ่น พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด และที่แก้ไขเพิ่มเติมนั้นไม่ได้ห้ามชัดเจนว่าข้าราชการส่วนท้องถิ่นจะไม่สามารถเช่าบ้านของบิดามารดาได้ แต่มีข้อกำหนดสำคัญที่ต้องพิจารณา ดังนี้ ต้องมีสัญญาเช่าที่ถูกต้อง ต้องมีสัญญาเช่าระหว่างบุตร ข้าราชการ กับบิดามารดาที่ระบุรายละเอียดค่าเช่า ระยะเวลาการเช่าและเงื่อนไขอื่นๆอย่างชัดเจน ต้องมีการชำระค่าเช่าจริง ต้องมีหลักฐานการชำระค่าเช่าเป็นเงินสด หรือโอนเข้าบัญชีของบิดามารดาอย่างสม่ำเสมอ ต้องอาศัยอยู่ในบ้านที่เช่าจริง ต้องมีหลักฐานที่แสดงให้เห็นว่าข้าราชการอาศัยอยู่ในบ้านที่เช่าจริง เช่นสำเนาทะเบียนบ้าน ต้องไม่มีทรัพย์สินส่วนตัวที่สามารถอยู่อาศัยได้ ข้าราชการต้องไม่มีบ้านเป็นของตนเอง หรือของคู่สมรสที่สามารถอยู่อาศัยได้ เหตุผลที่สามารถเช่าบ้านของบิดามารดาได้ เป็นการทำธุรกรรมที่ถูกต้องตามกฎหมาย การเช่าบ้านเป็นการทำธุรกรรมที่ถูกต้องตามกฎหมาย และมีสัญญาเช่าเป็นหลักฐาน เป็นการแบ่งปันภาระค่าใช้จ่าย การเช่าบ้านของบิดามารดาถือเป็นการแบ่งปันภาระค่าใช้จ่ายในครอบครัว เป็นการสร้างความโปร่งใส การมีสัญญาเช่าและหลักฐานการชำระค่าเช่า จะช่วยสร้างความโปร่งใสในการเบิกจ่ายค่าเช่าบ้าน ข้อควรระวัง การตรวจสอบของหน่วยงาน หน่วยงานที่รับผิดชอบการเบิกจ่ายค่าเช่าบ้าน อาจมีการตรวจสอบเอกสารและข้อมูลต่างๆ อย่างละเอียดเพื่อให้แน่ใจว่าการเบิกจ่ายเป็นไปตามระเบียบ ความเข้าใจผิด บางครั้งอาจมีความเข้าใจผิดว่าการเช่าบ้านของบิดามารดาเป็นการทุจริต แต่หากมีเอกสารและหลักฐานครบถ้วน ก็สามารถเบิกจ่ายค่าเช่าบ้านได้ตามสิทธิ สรุป การเช่าบ้านของบิดามารดาสำหรับข้าราชการส่วนท้องถิ่นเป็นเรื่องที่ทำได้ แต่ต้องมีการเตรียมเอกสารให้ครบถ้วน และปฏิบัติตามระเบียบที่กำหนดไว้ เพื่อให้การเบิกจ่ายเป็นไปอย่างถูกต้องและโปร่งใส หากมีข้อสงสัยเพิ่มเติมสามารถสอบถามหน่วยงานที่รับผิดชอบการเบิกจ่ายค่าเช่าบ้านในองค์กรของท่านได้โดยตรง